ห้ามมิให้ผู้ใดที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นทนายความหรือถูกพักถูกลบชื่อไปกระทำการว่าความในศาล
สะเทือนวงการยุติธรรมนะครับหลังจากที่วันนี้มีกลุ่มผู้ใช้ Facebook ของทนายความนะครับส่งต่อข้อมูลของทนายความชายรายหนึ่งในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรครับรับว่าความมาแล้วหลายคดีแต่กลับพบว่าทนายความรายนี้เป็นทนายความปลอมครับไม่มีใบอนุญาตว่าความไม่มีใบประกอบวิชาชีพทนายความครับ เรื่องนี้ถูกส่งต่อในสื่อสังคมออนไลน์นะครับจนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ครับเพราะมีข้อมูลระบุว่าทนายความรายนี้ว่าความในคดียักยอกทรัพย์ชนะอัยการ เรื่องนี้ร้อนถึงสภาทนายความต้องรีบออกมาชี้แจงนะครับก็ยืนยันครับว่าชายรายนี้เป็นทนายความปลอมครับมีการปลอมใบอนุญาตทนายความขึ้นมานะครับเนื่องจากเลขที่อนุญาตเป็นเลขที่ของบุคคลอื่นครับเมื่อตรวจสอบรายชื่อก็พบว่าชายรายนี้ไม่เคยผ่านการฝึกอบรมวิชาชีพว่าความของสภาทนายความมาก่อนนะครับแล้วก็ไม่เคยมีใบอนุญาตว่าความใบอนุญาตของทนายความนะครับซึ่งการกระทำดังกล่าวมีความผิดตามพรบทนายความนะครับถือว่ามีโทษทางอาญาชัดเจน
สภาทนายความนั้นเราจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสภาทนายความ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในพระราชบัญญัติดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับได้กำหนดไว้ชัดเจนในมาตรา สามสิบสาม กำหนดว่าห้ามมิให้ผู้ใดที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นทนายความหรือถูกพักถูกลบชื่อไปกระทำการว่าความในศาลยื่นคำฟ้อง คำแถลงอุทธรณ์รวมทั้งคำร้องคำแถลงต่างๆห้ามเลยนะครับ ห้ามทำหน้าที่นี้ ถามว่านักการไปฝ่าฝืนมาตรา สามสิบสาม นั้นนี่นะครับในพรบทนายความได้มีบทกำหนดโทษไว้ในมาตรา สี่สิบแปด กำหนดโทษว่าถ้าผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา สามสิบสาม ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนี่คือในส่วนของสภาทนายความ
ไม่ใช่แค่สภาทนายความเท่านั้นนะครับแต่อัยการเองก็ออกมาตรวจสอบเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะมีกระแสข่าวว่าชายรายนี้ว่าความชนะอัยการในคดียักยอกทรัพย์ครับซึ่งจากการตรวจสอบกับอัยการจังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็พบข้อมูลครับว่าชายรายนี้เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการว่าความจริงครับแต่เป็นคดีฉ้อโกงครับโดยครั้งนั้นชายรายนี้ทำเรื่องขอเป็นโจทก์ร่วมกับอัยการนะครับซึ่งผ่านมาเพียงไม่นานนี้เองนะครับและคดีนี้ซึ่งเป็นคดีฉ้อโกงการเจรจาไกล่เกลี่ยสามารถทำกันได้เรียบร้อยนะครับศาลจึงจำหน่ายคดีนี้ออกไปแต่ตามกระแสข่าวที่บอกว่าชนะอัยการในคดียักยอกทรัพย์นั้นจากการตรวจสอบยังไม่พบข้อมูลในเรื่องนี้แต่อย่างใดครับ หลายท่านอาจจะเริ่มกังวลนะครับว่าถ้าหากเรามีคดีความขึ้นมาเราจะมั่นใจได้ยังไงนะครับว่าทนายความที่เราติดต่อพูดคุยอยู่นั้นเป็นทนายความจริงหรือเป็นทนายความปลอมนะครับให้สังเกตง่ายๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมเวลาเราไปตามโรงพักต่างๆนะครับจะมีทนายอาสานั่งอยู่ตามจุดต่างๆในโรงพักคอยให้คำปรึกษาในคดีความนะครับและทุกครั้งเวลาเราพูดคุยกับทนายความนะครับก็สามารถขอดูใบอนุญาตทนายความได้นะครับโดยนำชื่อแล้วก็เลขที่อนุญาตนั้นนะครับโทรสอบถามกับทางฝั่งของสภาทนายความเพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทนายความที่เราคุยอยู่ด้วยนั้นเป็นทนายความจริงๆครับ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่องนี้รู้ยังในวันนี้ครับผมชานนท์ขุมทรัพย์และทีมข่าว Ch7HD News ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ